สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาตะดา
กับพระสังฆราชอีโน ท่านอีโนมาแล้วค่ะ
ยังบักงามยังบักงามเลย
ก็กำลังบอกว่าเอ่อเจ๊สงสัยเยอะทันอิโน่นี่คือผู้ใดสนเด้ เสียงมาเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ วันนี้มาร่วมงาน หกสิบ ปี โรงเรียนรุ่งอรุณวิทยานะคะ หลังจากที่ได้รับมอบหมายทำภารกิจต้อนรับพระคุณเจ้านะคะ กำลังจะออกจากมาริอาฟาร์มแล้ว เจอโรงเรียนเซนต์โยเซฟศึกษา ซิสเตอร์วิภาพรพอดี ก็เลยชวนมาที่นี่นะคะ อันนี้คือ ค่าธรรมเนียมแรกเข้า คนละเท่าไหร่คะ
ยื่น ยื่นค่ะยื่น
ผู้สูงอายุฟรีเหรอ
สาม สี่
<laughs> ครูสอนไม่ช่วยลดภาระอะไรได้เลย ขณะนี้เวลาบ่ายสามโมง แดดกำลังดีเลยล่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ฮอกไกโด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  มันได้วิวภูเขาดีเลยเนาะ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย มิดหน่อยอันนี้เขาเอิ้นดอกอีหยังเนี่ย
โอ้พออ้อมแล้ว รู้โรยเนาะแต่มันไม่ใช่
เออ ถ้าบ้านเท่ากับบ้านไม่รู้เลยมันมีกลิ่นไหมเนี่ย รู้สึกว่ามีกลิ่นไหม
ไม่มี แต่มันสวย
นี่ เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้อ่ะ ชอบวิวภูเขาจังเลย อัน คุณย้ายหยองนี่กับสีท้ายตะลูปมูนี่แหละเนาะ เป็นการท่องเที่ยวที่ล้มเหลวเพราะว่าเราไม่รู้จักชื่อดอกไม้เลย
แม่ทันลง
มันลอง
ดูแต่ละคู่แต่ละสไตล์
ไอ้ไอ้เห็ดดังได้เด้อ สัน
ดังอยู่หม่องใดให้เห็นสันดังหน่อยดิ
สันดังอ่ะโตโต คนหลุดซา แป๊ดแป๊ด
ต้องเป็นกล่องนี้แม่นบ่ครูสอน
มาทันดับได้เนี่ยมาทันดับ
แต่
ต้องเป็นกล่องนี้แม่นบ่ถ้าถ่ายรูปอะ
เป็นกล้องนี่ต้องเป็นกล้องนี้
เพราะว่าหยังถ้ากล่องคนอื่นเป็นหยัง
เขาเออมันส่งให้เขาส่งบ่ได้
อืม
เขาก็ส่งมาบ่ได้ตัวก็ส่งไปบ่เป็น
สวนฮอกไกโดอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมฟอร์จูนถนนธนรัตน์นะคะ มันสิมีนอคุณลุงเขาก็ดึงนอไปปลูกคุณพีเตอร์ สวยมากเลย
หนึ่งสองสาม
ต้นสีม่วงเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะ แต่มันตระกูลเดียวกันกับคัตเตอร์ปลูกง่ายด้วย เราเคยศึกษาอยู่ว่าจะไปปลูกที่บ้านเหมือนกัน มันจะมีหน่อ แล้วก็เอาหน่อไปปลูก ต้องเปิดไฟช่วย
นี่แดงๆนี่นี่มามา
เออ ให้แดงๆให้ดู
เขากันยังมาเลยแดงก็หยุดดำ
ปีนี้หงอนไก่เป็นอะไรที่สด
ผู้เดียวต่างงานเนอะ
มาแรงมากเลยรู้สึกชอบหงอนไก่แล้วแหละ
ผู้ด่าเลยติ๊กต็อกเป็นติ๊กต็อกเนี่ย
เข้าตาข่าย กั้นไว้อย่างนี้เนาะแยกจะได้ไม่ล้ม แล้วก็มีสายปล่อยน้ำอย่างนี้ ระบบน้ำ กลุ่มนั้นยังไม่ move on จาก ตรงนั้นเลย
กล้องแล้วนางงามอยู่บ่ บ่
ถ่ายไปอย่างไรผู้สอน
ตายไปประเตี้ยวันเอาไว้แต่ประเตียน
แม่
สวยมากเลย ชุดสีขาวอ่ะ สุดยอด
บอกแค่ภาพเดียวจักภาพเนี่ย
มาดูคน
รุ่นนี้ คนรุ่นนี้เค้าถ่ายรูปกัน
สำหรับใครที่อยากจะมาสวนดอกไม้สวยๆนะคะ ที่นี่ชื่อว่าฮอกไกโด อยู่บนถนนธนรัตน์ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมฟอร์จูน ยางน้ำกลนกันอีกแล้วไปอย่างนั้นน่ะนะ ฟ้าสวยมากเลย นี่ต้องมากับป้าย ไม่งั้นมาไม่ถึง ขันลืมไว้นี่บกค้ากลับมาเอาได้นี่กระเป๋าเนี่ยไม่มีไอติมขายด้วยนะ ห้าสิบบาท ค่าเข้าชมก็ห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ แต่พวกแกอย่าลืมว่ามาไวเหมือนเราทั่วไป
นี่ขอจบคลิปนี้ด้วยมุมนี้นะคะ